สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพับเกรดพรีเมียมมานำเสนอนะครับ นี่สินค้ามาพร้อมกล่องบุโฟมเข้ารูปแบบเปิดข้างนะครับใช้แม่เหล็กดูดนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับสวยงามแน่นอนนะครับมีดก็เกรดพรีเมียมนะครับ นี่เล่มเล็กนะครับแต่สวยนะครับเล่มนี้เหล็กลายDAMACUSแท้แกนกลาง วี จี สิบ นะครับผม สวยงามแน่นอนนะครับ เล่มนี้ความยาวรวม หกจุดหก นิ้วนะครับใบมีดเหล็กตีทบนะครับลายDAMACUSแท้ลายสวยนะครับผม ลวดลายอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับลบไม่ออกนะครับผมแกนกลาง วี จี สิบ นะครับ เล่มนี้ยาวรวม หกจุดหก นิ้วใบมีดสามนิ้วนะครับผม นี่ใบมีดลายสวยนะครับ ความกว้างใบมีด ศูนย์จุดเจ็ด นิ้วนะครับความยาวใบมีดสามนิ้ว สันหนา สองจุดสาม มิลนะครับแกนกลาง วี จี สิบ นะครับผม ด้ามจับยาว สามจุดหก นิ้วนะครับคอเลสแกะลายนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่ด้ามจับตรงนี้เป็นเรซินสีฟ้าผสมกับไม้ปุ่มนะครับสวยๆเลยนะครับผมยึดหมุดทองเหลืองนะครับสันท้ายแถมพาราคอตเชือกหนังวัวแท้นะครับเป็นเลสแกะลายนะครับผม สวยงามแน่นอนครับตรงนี้ ยึดด้วยเหล็กหมดนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับแกนกลางเป็นเหล็กนะครับด้ามจับเป็นแบบประกบนะครับผม สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้ รับประกันให้นะครับผมเดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับผม นี่ครับคมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมมีดพับเกรดพรีเมียมนะครับ นี่ ผมมีของมาแค่ห้าเล่มนะครับราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ตรงนี้เป็นหมุดโมเสสนะครับยึดยึดฝั่งเดียวนะครับผม สวยงามแน่นอนนะครับผมมีแค่ห้าเล่มนะครับได้กำไรบางๆนะครับไม่ถึงร้อยนะครับหลักสิบนะครับผมเอามาแบ่งปันนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเอามาลองขายดูนะครับผมถ้าของหมดแล้วก็รอหน่อยนะครับเดี๋ยวสั่งทำมาให้ใหม่นะครับสวยแน่นอนนะครับผมเล่มนี้ ให้เห็นกันชัดๆนะครับผม มีไม้ปุ่มนะครับ สวยงามนะครับผมลายสวยมากๆนะครับ รับประกันให้นะครับ เคลือบเงาอีกชั้นหนึ่งนะครับ มองไม่เห็นรอยต่อเลยครับผมสวยงามแน่ๆแน่นอนนะครับผม พี่ๆท่านไหนชอบสะสมมีดแบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับผมมีของมาแค่ห้าเล่มหมดแล้วหมดเลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ได้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกล่องอย่างดีนะครับ ระบบแม่เหล็กเปิดข้างบุโฟมเข้ารูปนะครับผม สวยแน่นอนแกนกลาง วี จี สิบ นะครับ มีล็อกของมันนะครับแน่นหนาไม่ไม่พับกลับง่ายๆแน่นอนนะครับผม ลายสวยมากๆเลยครับ ลายบนใบมีดนะครับ เหล็กลายดามัสกัสแท้นะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับผมที่บอกว่าเหล็กดามัสกัสนะครับ สวยแน่นอน หมุดโมเสก รูปดอกไม้นะครับผม งานเนียนกิฟนะครับ รับประกันให้ทุกเล่ม ย้ำอีกครั้งนะครับ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาเบาๆกับมีดสเปคขนาดนี้นะครับ สวยแน่นอนนะครับผมแมนมีดเดินป่า รับประกันให้ทุกเล่ม ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ